อานิสงส์ศีลข้อที่2คือเว้นจากการลักทรัพย์ไม่ลักโดยตรงไม่สับเปลี่ยนของ ไม่เอาของน้อยไปแลกเพื่อจะได้ของมาก ไม่เอาของไม่ดีไปแลกเปลี่ยนสับเปลี่ยนปกปิดไว้เพื่อจะได้ของดีทั้งหมดทั้งปวงนั่นแหละ และมีจิตเป็นทานมีจิตเสียสละ มีจิตให้ทานบำเพ็ญทานอยู่คือเมื่อไม่ลักทรัพย์ก็จะให้ทานอัตโนมัติ อานิสงส์ศีลข้อที่2นี้จะทำให้เรามีความมั่งคั่งพูดง่ายๆว่ารวย อยากรวยไหมล่ะ แล่นเลยไปให้ทานแต่ไม่รักษาศีลข้อนี้อานิสงส์ของทานก็ไม่ส่งผลนะ แต่ถ้าเรารักษาศีลข้อนี้ เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากไถยจิตคิดลักสิ่งของสับเปลี่ยนต่างๆและบำเพ็ญทานแน่น้อยอานิสงส์ก็จะเกิดมาก ข้อที่1อานิสงส์คือมีความมั่งคั่ง โภคทรัพย์อริยทรัพย์2จะมีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก สมัยก่อนก็จะวัดกันที่การมีข้าวเปลือกเยอะๆสรุปว่ามีทรัพย์มากกัน3มีโภคะมากมายสมบัติทรัพย์สมบัติโภคะ มากมายเลย ข้อที่4โภคะที่ยังไม่เกิดก็จะมีก็จะเกิดขึ้น อะไรที่ชาวโลกเขามีกันที่เรายังไม่มีจะมีขึ้นจะเกิดขึ้นอัศจรรย์มาก5เมื่อโภคะเกิดขึ้นแล้วจะมีความมั่นคงถาวร โจรก็ไม่ลักพระราชาก็ไม่ยึดไฟก็ไม่ไหม้ น้ำก็ไม่ท่วม จะมั่นคงถาวรอยู่กับเราตลอดกาลข้อที่6ได้โภคะตามที่ตนปรารถนาอย่างรวดเร็วและก็ทันใจด้วย ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมจะเกิดขึ้นเร็วความสำเร็จจะเกิดขึ้นเร็ว ที่โยมไม่สำเร็จเพราะไม่รักษาศีลข้อที่2นี่เองวันนี้รู้จักเคล็ดลับแล้วนะแต่ข้อที่7โภคะไม่สลายไปด้วยภัยต่างๆดังที่บอกไปเมื่อกี้ข้อที่8จะได้ทรัพย์พิเศษที่คนทั่วไปไม่มี ทรัพย์ก็มีหลายอย่างในเครื่องประดับเขามีลายเหมือนกันหมดแต่เราก็จะมีลายพิเศษได้ของพิเศษในทรัพย์นั้น อานิสงส์เยอะจัง ข้อที่9จะเป็นคนยอดเยี่ยมของโลก มีทรัพย์พิเศษและเป็นคนพิเศษด้วย เราจะมีความเด่นเป็นคนยอดเยี่ยม ที่คนอื่นสรรเสริญพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ ข้อที่10ไม่รู้จักคำว่าจน ไม่รู้จักคำว่าไม่มีทรัพย์จะเกิดขึ้นตามปรารถนาอยากได้สิ่งใดจะเกิดขึ้น ข้อที่11มีความสุข อยู่สบายในทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นนั้นในการดำเนินชีวิต อานิสงส์ศีลข้อที่2ก็มากเสียเหลือเกินและเป็นสิ่งที่เราปรารถนาด้วย จงบำเพ็ญ จงรักษาเถิด รักษาศีลแค่หนึ่งข้อ อานิสงส์เกิดตั้ง 11 ข้อ เฉพาะข้อที่ 2 นะ คือแต่ละข้อมีรายละเอียดต่างกัน ดังนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ก็จงไปถือปฏิบัติในสิกขา การไม่ลักทรัพย์ และจงบำเพ็ญทาน อนุโมทนา